ใช้งานง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่เสียบปลั๊ก จากนั้นทำการเปิดเครื่อง กดปุ่ม Start เพื่อเปิดเครื่อง Marking จากนั้นกดปุ่ม PC On เพื่อเปิดคอมพิวเตอร์ค่ะ กดเข้าโปรแกรม แล้วทำการ Marking ได้เลยค่ะ ค่ะ และวิธีการ Marking นะคะ เริ่มจากกดเข้าโปรแกรมค่ะ จากนั้นคลิกไปที่รูปภาพนะคะ เพื่อแทรกไฟล์ที่เราต้องการทำการ mark ค่ะ จากนั้นย่อขยายรูปภาพตามที่ต้องการนะคะ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วกด F1 ค่ะ เพื่อทำการดูตำแหน่งที่ต้องการว่าใช่หรือเปล่า ถ้าโอเคแล้วให้กด F2 เพื่อเริ่มทำการ mark ได้เลยค่ะ นะคะที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเครื่อง Marking Laser หรืออยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ผ่านช่องทาง Line แอด Facebook หรือโทรตามด้านล่างได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ